สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับลุ้นนะครับในการรับเงินเยียวยาอีก สองพันห้าร้อย บาท รวมทั้งหมดเป็น ห้าพัน บาทนะครับโดยจะมีการเข้าครม.นะครับเพื่อทำการอนุมัติให้เยียวยานะครับมาตรา สามสิบสาม นะครับอีก สองพันห้าร้อย บาท ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดสีแดงเข้มนะครับย้ำว่าเป็นพื้นที่ สิบสาม จังหวัดแดงเข้มนะครับโดยโฆษกนะครับสำนักงานประกันสังคมนะครับได้เปิดเผยว่ามีการเสนอเงินเยียวยามาตรา สามสิบสาม เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อขออนุมัติในการในการช่วยเหลืออีก สองพันห้าร้อย บาทนะครับเมื่อรวมกับงวดที่แล้วนะครับที่จ่ายไปในเดือนสิงหาคมนะครับผู้ประกันตนจะได้รับเงินเพิ่มเติมเป็น ห้าพัน บาทนะครับผมโดยในรอบที่สองนั้นนะครับจะให้เฉพาะคนที่อยู่ใน สิบสาม จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มตามประกาศของสบคเท่านั้นนะครับเนื่องจาก สิบสาม จังหวัดนี้นะครับถูกสั่งปิดกิจการหรือกิจการถูกล็อกดาวน์นะครับอันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับจึงมีมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาอีก สองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่อยู่ในมาตรา สามสิบสาม นะครับก็ลุ้นนะครับในพื้นที่สีแดงนะครับวันที่ เจ็ด กันยายนนี้นะครับครม.นะครับจะมีการนำเอา เรื่องนี้นะครับเข้าสู่ครม.ในการอนุมัติเงินเยียวยารอบที่สองให้กับมาตรา สามสิบสาม นะครับผมสำหรับพื้นที่สีแดงเข้มนะครับได้แก่กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลานะครับส่วน สิบหก สีแดงเข้มนั้นเพิ่มใหม่จะไม่ได้นะครับผมได้แค่ สิบสาม จังหวัดแดงเข้มเท่านั้นนะครับครม.จะมีการอนุมัตินะครับเยียวยานะครับ สองพันห้าร้อย บาทในพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มนะครับใครที่เข้าข่ายหรือจะได้รับสิทธิ์ก็เตรียมตัวนะครับรับเงินเยียวยานี้ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่ใน สิบสาม จังหวัดแดงเข้มนะครับก็รอลุ้นมาตรการต่อไปในการช่วยเหลืออีกนะครับย้ำนะครับม.สามสิบสาม ลุ้นรับเงินอีก สองพันห้าร้อย บาทรวมทั้งสิ้นเป็น ห้าพัน บาทในการช่วยเหลือเยียวยาในรอบใหม่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ